มื้อนี้นะครับได้โอกาสมาทางอีสานตอนบนนะครับ ก็เลยมาที่จังหวัดอีหยังกันนะ อุดรธานีนะครับ แล้วก็มาแวะร้าน VT แหนมเนืองนะครับ นี่พอดีจะซื้อกลับบ้านก็เลยอ่ะแวะกินจักหน้อยนะครับ นี่มาถึงแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องคนก็สิหลายแน่ แล้วก็มาถึงตอนประมาณแบบช่วงเที่ยงๆนะครับ คนก็หลายนะครับ ก็เลยมาชิมสักหน่อยนี่เมนูเขาก็จะเป็นเมนูแบบแหนมเนืองนะครับ แล้วก็อันอาหารเวียดนามนู่นนี่นั่นนะครับ นี่โอ้มาแล้วนะครับ เราก็สั่งแหนมเนืองแบบว่าสุดเล็กสุดเล็กนะครับ หาไม้สองร้อยยี่สิบบาท ท่านข่อยจำบ่ผิดเด้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ผักเขาเนี่ยเป็นผักแบบออร์แกนิกเด้พี่น้องอืมหวานฉ่ำกรอบอร่อยนี่ วิธีรับประทานนะครับ ก็แค่ตามนี้เลย แล้วแต่ผู้ใดสิชอบสิใส่อีหยังบอกอยู่อีหยังก็แล้วแต่นะครับห่อเป็นคำๆจังสีได้เลย นี่น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บนัวหวานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงที่สั่งมาก็จะเป็นขนมจีนทรงเครื่องนะครับ นี่เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลานะครับข้าน้อยก็สิขอกินนะครับรอหน้ารอตาท่านผู้ชมที่กำลังเบิ่งอยู่ขณะนี้ให้น้ำลายแตกไปกับข้าน้อยนะครับ นี่ว้าวก็เป็นแหนมเนืองที่แบบว่าขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็อ่าไปที่ไหนก็สิได้เห็นอันแบรนด์นี้อยู่ซุกๆหม่องเลยนะครับ บรรยากาศที่ร้านก็โชงเชงโชงเชงคนหลายแฮงนะครับ เพราะว่าสุผู้สุคนก็ต้องมากินที่นี่นะครับ อันนี้เขาบ่ได้จ้างรีวิวเด้มักนะครับ สมัยมหาลัยนี่ซื้อกินซุมื้อนะครับ กินกับเพื่อนกับฝูงนะครับ เป็นอาหารที่กินได้หลายคนอีหลีนะครับสำหรับแหนมเนืองนะครับนี่ แล้วก็สั่งอันแหนมหมูมากินด้วยเด้นี่ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะครับอ่ะลองซิมเบิงขนมจีนทรงเครื่องนี่ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าคล้ายๆปอเปี๊ยะแหมพี่น้องคุกๆๆๆก็สิเป็นมีไข่มีผักมีนู่นมีนี่น้ำจิ้มน้ำยาเขาก็คล้ายๆแบบน้ำจิ้มปอเปี๊ยะแหมนะครับ นี่ก็ได้กินอิ่มหนำสำราญนะครับ บรรยากาศในร้านก็ถ่ายมาให้ชมน้อยๆนะครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับข้าน้อยก็กินแบบบ่สนใจผู้ใดเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะหิวเติบ <laughs> ก่อนกลับนะครับ ก็เดินชมแบบโซนของฝากจักหน้อยนะครับ ก็สิมีของฝากเยอะแยะมากมาย ขนมนมเนย ของแห้งของสดน้ำผงน้ำพริก เป็นพวกอ่าอิหยังกันนะไวน์ติรึจั่งใดเหล้าโอ๊ะจักอิหยังดอกข้อยก็บ่รู้คือกัน ก็จะเป็นของฝากทั่วๆไปนี่แหละพี่น้อง สามารถมาหม้องนี้ก็จบหม้องนี้ได้ ทั้งอิ่มท้องทั้งได้ของไปฝากนะครับ นี่ข้าน้อยก็ออกมาแล้วนะครับ พร้อมที่สิกลับบ้านแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปอีกสองชุดสำหรับอุดรธานีในวันนี้นะจ๊ะ